สวัสดีครับวันนี้ตะวันอยู่ตรงจุดชมวิวเลยตาด
โอเคตอนนี้
ตอนนี้ตะวันยืนอยู่ตรงขอนไม้ที่เขาทำขึ้นสำหรับถ่ายรูป แล้วตะวันจะมาพามาดูตรงนี้มาแล้วมา
โอเค อันนี้คือรีวิว
อันนี้อะไร
อันนี้คือรีวิวน้อยนะ
น้อยเหรอโอเค
อันนี้รีวิวน้อยอ่ะ
อัน
เพราะว่ามัน
นี้เขาสร้างไว้ทำไมเนี่ย ฮะดูดิ มันจะล้มมันจะถล่มปะ
จะถลุ
เอาตะวันนี่เฮ้ยอันนั้นอะไรน่ะที่นั่งมันหล่นลงไปเห็นปะ นั่น
เห็น
ตรงนั้นน่ะ
ไปแล้ว
โอ้โหดูดิลึกมากตรงนั้นน่ะถ้าใครหล่นลงไปจะตายไหมเนี่ยตะวัน
เก๊ก
สังเกตเห็นอะไรไหม ตรงนั้นอะสังเกตเห็นอะไรไหมตรงนั้น
ใช่
มีอะไร
บ้าน
บ้านใคร
หรือไม่บ้านเนี่ยอ๋อเรียกบ้านใหญ่
บ้านยายไหน
นี่จุดนั้นคือจุด ที่ผมน่าจะ ปิกนิกได้อยู่นะแต่ว
เฮ้ยจริงเปล่า
่าไม่รู้ว่า ไปหนึ่ง ผู้ชม
ไปดูดิ ท่านผู้ชมไปพาไปดูหน่อยอีกอ่ะ
จะพาไปดู ห้องน้ำผู้หญิง
ไหนตรงไหน
เนี่ยต้อง
ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยใช่ไหม
นี่คือรถผมอ่ะ
ไหนรถใคร
นี่
โอ้รถใครเนี่ย
ปีนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ปีนไม่ได้เลยไป
เฮ้ยมีหมาวิ่งไปด้วยนู่น
มาส นี่คือกระป๋อง
ตามมาดูดิ
มีสไปด้วย
อันนี้คืออะไรเนี่ยคือฝั่งไหนเฮ้ยมันมีรถมาไหมตอนนี้
โอ้โห ราคาไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ พาไปดูตรงนั้นนี่น่ะตรงนั้นมีชมวิวอะไรนะตรงนั้นน่ะ
ตลาด
ตรงนั้นมีชมวิวอะไร
ชมโอเคต้องชม
ไหน รีวิวไปรีวิวอ่ะเลย ที่อะไรเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้คืออะไร
ที่นั่งแต่ว่ามีคน ไม่รู้ว่าคนเอาข้าวโพดมาทิ้งทำไม
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
เป่าออกไหม
ฮะ
เป่าออก โอ้
เป่าไม่ออกอะดิ
เป่าไม่ออก
แล้วเราจะทำไงดีกับข้าวโพดนี้เอาไปปลูกต่อไหม เอาไปหว่านไหมเออไป
เตะมันเลย
มาดูดิมารีวิวตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้โห
ท่านผู้ชม
พ่อจะลื่นลงไปไหมเนี่ย
นี่คือ จุดที่รกที่สุดในโลกนะ
พ่อจะลื่นลงไปไหม
ขี่ดินได้ไหมเนี่ย
ถ้าหนูไปอยู่ใกล้ๆมันจะลื่นลงไหม
ยา
หนูกล้ามายืนใกล้ๆไหมอันตรายเนาะ เฮ้ยตะวันดู โหดูดิ มันมีดินถล่มลงไปด้วย ดูดิมีหน้าผาด้วยจับมือพ่อไว้ เนี่ยดูดิ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปใกล้ตรงเนี้ยมันมี
ท่านผู้ชมอันนี้คือ
อันนี้คืออะไร
ถ้า ท่านผู้ชม
ฮะ
มาอยู่บนจุดนี้แล้วอ่ะ
ต้องทำยังไง
ระวังนะ
ระวังเพราะว่า
ระวัง แต่อย่าให้ลูกเล่นเกมนะ
โอ้เหรอเอาไปดูตรงนี้ไปดูตรงนี้อีกมี
เด็กๆ
อะไรอีกไหมมาดูดิข้ามมาข้ามมาดูฮึบฮึบข้ามมาข้ามมากระโดด ฮึบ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  นี่อะไร
โอ้ ท่านผู้ชมนี่คือ
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
จุดที่สูง
ที่อันตรายที่สุด
อันตรายและสูงที่สุด
เหรอเอาแล้วไปดูตรงนู้นตรงนู้น ไปดูตรงนั้นก่อน
อย่าไปลึก
เอากลัวเหรอไปกระโดดข้ามไป กระโดด
โง่ไหมเนี่ย
ไปกระโดดข้ามมา <laughs> พา
โอเคท่านผู้ชม
ดูท่านผู้ชมนี่คืออะไรเนาะมีป่าไม้เต็มเลยตรงนู้นเห็นไหม
โอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
นู่น
โอ้
อันนี้จุดชมวิวนะอะไรนะครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ผมเนี่ยจะมา รีวิวจุดชมวิวนะแต่ว่าตอนนี้ ฝุ่นมันเข้าตา
<laughs> เอาเหรอคุณเข้าตาเหรอ
ท่านผู้ชม
โอเคทางนี้ทีนี้ดูมันมีต้นไม้สี
นี่คือจุดชมวิวจุดแรกนะที่ผมจะมารีวิว
โอ้โหเฮ้ย
โอ
มีต้นอะไรเต็มเลยข้างล่างน่ะ
้ ท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าดอกนี้มันคือดอกอะไร
เหรอ
และต้นไม้นี้มันคือต้นชื่อว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ต้นสะเดา
นี่เหรอ
ไม่ใช่ต้น ขี้เหล็กว่ะ
ไม่อยากเจอดอก ไม่อยากเจอ
ดูดิดูเห็นไหมน่ะ ดูภูเขาเลยโอ้โหสวยงามไหมมีลมพัดเย็นไหม
ท่านผู้ช มคิดว่าถ้ามันมีไอ้ดอก หญ้านั้นน่ะที่มัน
นี่อะไร
เล่นสนุกได้ทุกวันอ่ะ
เหรอ
ไอ้หญ้าที่มันเวลาเราแตะแล้วมันจะ เหมือนเหี่ยวอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือน เป็นวงกลมอ่ะ มันจะขี้อายมาก
จริงเหรอไปดูกัน
จริงท่านผู้ชม
ดูทางนี้ก่อน
ผมว่ามัน
โอ้โหทางนู้นไม่ต้องไปแล้วทางนี้ดีกว่า
ท่านผู้ชม
ทางนี้ดีกว่าทางนี้
ทางนี้
เอาเลยครับโอ้กล้องตอนนี้กล้องพลาดแล้ว
เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาขี่กบ
อ๋อถ่ายพี่อุ้มเลย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้คือกบอะไร กบอะไรครับลูก
กบธรรมดา
โอ้ยมันจะกัดเราไหมนั่นน่ะ นี่ไงนี่นู่นน่ะข้างหลังน่ะกบพิษ เนี่ยเขาเรียกอึ่งผี
อันนี้คือกบพิษเหรอ
ใช่เนี่ยอึ่งผี
มีกบอะไรบ้าง
คืออะไรครับ
คือลูกออสอะไรอ่ะ
อันนี้คือลูกออสมัน
ลูกออส
มีรถนี่ไงลูกออสอยู่นี่
เรียกออส
เออนั่นแหละนี่
อันนี้คือลูกออสอะไรอ่ะ
ลูกออสกบ
ลูกออสกบ
ไอ้รอบนี้อันนี้คือ
อันนี้แม่มัน
กบ อันนี้คือกบอะไร
กบแม่
กบอะไร